สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 187 แล้วนะคะคุณท่านจำ EP กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 187 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด 22 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะคุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นหมายเลข 3 นะคะ เป็นชุดกรรมการนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจนะคะ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมค่ะ หรือจะเป็นวัตถุมงคลนะคะ ยอดนิยมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ คุณท่าน ลูกศิษย์ลูกหานะคะ ท่านเยอะเลยนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะคะ มีหมายเลข 7 หมายเลข 8 หมายเลข 9 นะคะท่านอยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันกันในวันนี้นะคะ ท่านใดได้รับองค์ไหนไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ เบอร์โทรนะคะท่านเดี๋ยวหนูจะขึ้นไว้ให้ใต้คลิปอีกทีนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 089-192-7153 ค่ะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะท่านมาเริ่มกันที่รายการที่ 1 ค่ะ วันนี้นะคะรายการที่ 1 นะคะ หนูขอเปิดด้วยนะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะ เป็น 3 ไตรมาสค่ะ 2521 ถึง 2523 นะคะท่าน ได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะท่าน องค์นี้ยังไม่ผ่านการเลี่ยมนะคะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมค่ะ ด้านหน้ากล่องอักขระตัวอักษรไว้ชัดเจนเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้จัมโบ้รุ่นที่ 2 เนื้อผงใบลานนะคะท่านเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะคะ ใต้ฐานฝังตะกรุด 1 ดอกค่ะ คุณท่านดูผิวพระนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระชัดเจนค่ะ มวลสารดั้งเดิมนะคะ เส้นผงเกศานะคะท่านนิ้วมือท่านชัดนะคะ สวยงามมากค่ะ ท่านใดปิดทันนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอแบ่งปันที่ 550 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นหลังยันดวงนะคะท่าน นี่ค่ะ ผิวพระนะคะ มวลสารดั้งเดิมนะคะ ผิวพระเก่าเดิมค่ะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่านใดไวนะคะ ย่อมได้ไปเลยนะคะท่าน องค์นี้นะคะแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตวางนะคะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่2ค่ะ รายการที่2รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาวัดสะพานสูงหลวงปู่เอี่ยมนะคะเปิดกรุนะคะเมื่อปี 2510 ค่ะเป็นรุ่นแจกกรรมการนะคะ2องค์คู่นะคะท่านพิเศษมากเลยนะคะอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะองค์นี้ได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ2องค์คู่นะคะท่านเป็นองค์ลงรักปิดทองนะคะ ถักเชือกเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวท่านสังเกตนะคะมีคราบทองนะคะผิวเดิมๆเลยนะคะถักเชือกเดิมค่ะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ ผิวพระชัดเจนนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมในวันนี้และกดติดตามช่องปัญญานะคะวันนี้พิเศษเลยนะคะองค์นี้นะคะคุณท่านจะได้รับทั้งหมด2องค์นะคะชุดนี้เลยนะคะแบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นค่ะท่าน600 บาทเท่านั้นนะคะปิดให้ทันกันนะคะ นี่ค่ะท่านเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะองค์ลงรักปิดทองค่ะเป็นถักเชือกเดิมเลยนะคะสภาพผิวพระนะคะท่านคราบกุนะคะ แบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นค่ะได้รับทั้ง2องค์เลยนะคะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่3ค่ะ รายการที่3รายการนี้นะคะท่านเป็นพญาเต่านะคะรุ่นสุขใจหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมนะคะเป็นปี 2537นะคะท่านใดเคยไปกราบไหว้หลวงพ่อหลิวนะคะจังหวัดนครปฐมนะคะไม่ควรพลาดค่ะมาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะท่าน คุณท่านจะได้รับทั้งหมด3องค์เลยนะคะชุดหายากนะคะรายการนี้นะคะปิดให้ทันกันค่ะหนูขอเปิดแบ่งปันนะคะที่ 1,200 บาทเท่านั้นเองค่ะคุณท่าน 1,200 บาทนะคะได้รับทั้งหมด3รายการเลยนะคะทั้งชุดเลยนะคะคุณท่าน รุ่นสุขใจนะคะ ชื่อรุ่นดีนะคุณท่านรุ่นสุขใจนะคะ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะเดี๋ยวให้ชมกันชัดๆนะคะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมนะคะเป็นเลี่ยมเก็บผิวนะคะท่านไม่ให้หน้าเหรียญสึกนะคะไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ อักขระตัวอักษรชัดเจนนะคะรุ่นสุขใจนะคะจังหวัดนครปฐมนะคะ หลวงพ่อหลิวนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะไปกราบไหว้นะคะ นี่ค่ะ เหรียญที่2นะคะ หน้าเหรียญท่านเต็มหน้าคมชัดเลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมของท่านเลี่ยมใสๆนะคะขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะรุ่นสุขใจค่ะ นี่ค่ะหน้าเหรียญท่านชัดนะคะ สวยงดงามมากค่ะท่านไม่ควรพลาดค่ะ เหรียญที่3นะคะ ชุดกรรมการนะคะท่านหาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ ไม่อยากให้คุณท่านพลาดเลยนะคะนี่ค่ะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ จัดส่งครบทุกบ้านเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะมวลสารดั้งเดิมเลยนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะในวันนี้นะคะ ปิดให้ทันกันนะคะท่าน ท่านใดไวนะคะย่อมได้ไปเลยนะคะ แบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านผิวพระนะคะ เก่าเดิมเลยนะคะ ถ่ายจากกล้องสดค่ะ พิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะ หากท่านใดสนใจศรัทธานะคะ แจ้งปิดได้เลยนะคะ หมายเลข4ค่ะ แบ่งปันที่400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะท่าน ด้านหลังนะคะ เป็นชฎาแบบนี้ค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ เก่าแก่นะคะท่าน ผิวพระองค์เดิมเลยนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่5ค่ะ รายการที่5รายการนี้เป็นพระซุ้มกอนะคะท่านเป็นประเภทเบญจภาคีด้วยนะคะ เป็นเนื้อดินเผายอดนิยมค่ะท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ เป็นพระกุเก่าเดิมนะคะ ในชุดเบญจภาคีค่ะ ได้แบ่งปันมาจากพระบ้านนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ ผิวหน้าท่านนะคะ ท่านชัดนะคะ เนื้อดินเผานะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน รายการนี้นะคะ400 บาทนะคะ ด้านหลังเป็นเลี่ยมเก็บผิวไว้นะคะท่านเป็นตลับเลี่ยมแบบนี้นะคะ ลายไทยค่ะ งดงามมากค่ะ400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่6ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมเก็บผิวนะคะ เป็นเลี่ยมใสๆแบบนี้เลยนะคะท่าน วันนี้ขอแบ่งปันที่400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ นี่ค่ะท่าน หน้าเหรียญท่านคมชัดนะคะ ดวงตาท่านนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรุ่นสุดท้ายนะคะ วัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมนะคะท่านด้านหลัง จานนะคะท่านยันอักขระชัดเจนเลยค่ะเลี่ยมกรอบนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 รายการนี้นะคะ เป็นวัตถุมงคลนะคะท่านของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ พิธีพิเศษอายุวัฒนมงคลนะคะ เป็นรุ่นเหนือดวงนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมนะคะ หลายท่านเก็บกันแล้วไม่ยอมปล่อยนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บสะสมนะคะ ถือว่าพลาดนะคะท่าน เป็นปี 62 นะคะ มาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะท่านในวันนี้นะคะ คุณท่านดูนะคะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ รุ่นเหนือดวงค่ะ อักขระตัวอักษรชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ยังไม่ผ่านการเลี่ยมนะท่านได้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อลงยาด้วยนะคะท่าน เนื้อเงินฝาบาทลงยานะคะ รุ่นเหนือดวงนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากค่ะท่าน นี่ค่ะ ตอกโค้ดศิลานะคะ ใบหน้าท่านเต็มคมชัดนะคะ ลายเส้นคมๆตัดกันแบบนี้เลยนะท่าน ดวงตาจมูกนะคะ ท่านใดไวนะคะ ย่อมได้ไปครอบครองเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ ได้แบ่งปันมาไม่เยอะนะคะท่านจองให้ทันกันนะคะ ขอแบ่งปันที่700 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ700 บาทนะคะ ท่านใดไวนะคะ ปิดทันนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ปี 62 นะคะ เลขนี้นะคะ หมายเลข number นะคะ 155 นะคะท่านต่อโค้ด 155 ค่ะ จองให้ทันกันนะคะ แบ่งปันที่ 700 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หากกล้องเบอร์อย่างไรต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ 700 บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 รายการนี้นะคะ เป็นรุ่นอายุวัฒนมงคล 79 ค่ะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ รุ่นพันพันล้านถวายซื้อที่ดินค่ะท่าน ท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะคะ มาพิจารณาเหรียญนี้กันได้ค่ะท่าน ได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ ท่านสามารถนำไปเลี่ยมกันได้ค่ะ นี่ค่ะ เหรียญนี้นะคะท่านสวยไม่แพ้กันเลยนะคะ อายุวัฒนมงคลนะคะ รุ่นพันพันล้านค่ะ เป็นหน้ากากทองนะคะ เป็นเหรียญลงยาสีแดงนะคะท่าน นี่ค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่าน อายุวัฒนมงคลเหรียญลงยาสีแดงแบบนี้หากันได้ยากนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่ 700 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 700 บาทเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ รุ่นพันพันล้านนะคะ สวยงดงามมากเลยนะคะ 700 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ท่านใดปิดทันจองทันนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 รายการนี้นะคะท่านองค์นี้นะคะ มาพร้อมกล่องเลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมค่ะ องค์นี้นะคะเป็นรุ่นเหนือดวงนะคะอายุวัฒนมงคล 75 ปีค่ะท่าน หลวงปู่ศิลานะคะองค์นี้เป็นเนื้อทองฝ่าบาทนะคะปี 2562 ค่ะต่อโค้ดศิลา 9 โค้ดนะคะ นี่ค่ะท่าน ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระชัดนะคะเนื้อทองฝ่าบาทค่ะ เหนือดวงนะคะรายการนี้หนูขอเปิดแบ่งปันนะคะที่800 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน800 บาทนะคะปิดให้ทันกันนะคะ ให้ชมกันชัดๆเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะท่านตอกโค้ดศิลานะคะ9โค้ดค่ะ รุ่นเหนือดวงเนื้อทองฝ่าบาทนะคะ ลายเส้นดวงตาท่านคมชัดนะคะ พิจารณากันได้เลยนะคะท่านไม่ควรพลาดนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดค่ะในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะท่าน หลายท่านเก็บกันแล้วไม่ยอมปล่อยนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะหลวงปู่ศิลานะคะ ปี 62นะคะท่าน อักขระตัวอักษรชัดเจนค่ะ ส่วนส่งแกแปะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ขออภัยด้วยนะคะท่านมือไปชนกล้องนะคะหมายเลข9นะคะแบ่งปันนะคะ รายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่800 บาทผมส่งเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่10ค่ะ รายการที่10รายการนี้นะคะเป็นเหรียญมหามูลหมื่นศิลานะคะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะวัดพระธาตุหมื่นหินปี 2566นะคะท่าน เหรียญนี้นะคะเหรียญมหามูลนะคะ ขออนุญาตเปิดให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ นี่ค่ะคุณท่านได้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ นี่ค่ะท่านเหรียญมหามูลนะคะเป็นเหรียญลงยาค่ะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะตัวอักษรอักขระชัดเจนค่ะท่านดูใบหน้าท่านนะคะคมชัดนะคะ ท่านใดที่ต้องการเก็บนะคะศึกษานะคะสะสมนะคะไม่ควรพลาดค่ะ ดวงตาจมูกท่านนะคะเป็นเหรียญลงยานะคะ เหรียญมหามูลค่ะท่าน นี่ค่ะที่ระลึกอายุวัฒนมงคลนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะท่าน รายการที่10รายการนี้นะคะแบ่งปันพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะปิดให้ทันกันนะคะท่านองค์สวยๆแบบนี้นะคะขอแบ่งปันนะคะที่700บาทเท่านั้นค่ะท่าน700บาทพร้อมส่งค่ะ ไม่ควรพลาดนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่11ค่ะ รายการที่11รายการนี้นะคะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะคะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะท่าน เป็นรุ่นเจริญพรล่างนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยค่ะท่าน องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ นี่ค่ะ เจริญพรล่างนะคะ องค์สวยสภาพสวยเลยนะท่านผิวท่านคมชัดนะคะหน้าท่านเต็มค่ะ ผิวพระนะคะ จมูกโด่งๆเลยนะคะท่าน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะรุ่นเจริญพรล่างรายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน700บาทนะคะ เมตตามหานิยมนะคะวัดโพสีสะอาดนะคะท่าน สวยงดงามมากค่ะไม่ควรพลาดนะคะ700บาทเท่านั้นค่ะ เก็บได้เก็บนะคะท่านวัตถุมงคลท่านเป็นที่ยอดนิยมนะคะ หลายท่านเก็บกันแล้วนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่12นะคะ รายการที่12รายการนี้นะคะท่าน องค์นี้นะคะเป็นรุ่นดวงดีนะคะเป็นเหรียญนะคะที่เจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวไว้ให้นะคะท่านใดนะคะที่ ศรัทธาสนใจนะคะเป็นเหรียญเลี่ยมนะคะขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะ องค์นี้มาพิจารณากันได้ค่ะเป็นรุ่นดวงดีนะคะ นี่ค่ะรุ่นดวงดีนะคะท่าน สวยงามมากเลยนะคะหน้าเหรียญท่านคมชัดค่ะเลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดวงตาท่านนะคะงดงามนะคะ เหรียญนี้นะคะขอเปิดแบ่งปันค่ะที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน700บาทเท่านั้นนะคะรุ่นดวงดีนะคะ นี่ค่ะ ต่อโค้ดหมายเลข886นะคะเลขนัมเบอร์รายการนี้886ค่ะท่าน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ เลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยเป็นกรอบแข็งแรงนะคะท่านหน้าเหรียญท่านชัดค่ะไม่สึกนะคะ700บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่13ค่ะ รายการที่13รายการนี้นะคะเป็นรุ่นเหนือดวงนะคะท่านต่อโค้ดศิลานะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะหากมีเสียงดังรบกวนอย่างไรต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ นี่ค่ะใบหน้าท่านคมชัดนะคะต่อโค้ดศิลาค่ะ ที่800 บาทพร้อมส่งค่ะคุณท่าน
องค์นี้นะคะพร้อมเลี่ยมขึ้นคอเลยนะคะท่านไม่ต้องหาที่เลี่ยมแล้วนะคะ
รายการนี้นะคะ 800บาทพร้อมส่งค่ะ
ได้รับไปบูชาได้เลยนะคะ แบ่งปันที่700บาทพร้อมส่งค่ะ700บาทพร้อมส่งนะคะ เป็นปี2562นะคะท่าน เหรียญสวยงดงามเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ รายการที่14รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะท่าน องค์นี้นะคะได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ พระบ้านพระเก่าเก็บนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ ท่านดูผิวพระไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนูถ่ายจากกล้องสดค่ะ ผิวพระนะคะ เก่าเดิมเลยนะท่านตามสภาพเลยนะคะ ท่านใดปิดทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เป็นวัดใหม่อมตรสนะคะท่านนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ สัญลักษณ์ชัดเจนค่ะ วัดใหม่อมตรสค่ะ รายการนี้นะคะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ หนูขอเปิดแบ่งปันนะคะ ที่400บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน400บาทนะคะ ขออนุญาตวางสักครู่นะคะ หากคุณท่านนะคะสนใจรายการไหนสอบถามได้เลยนะคะคุณท่านรายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่15ค่ะ รายการที่15รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะปลุกเสก3ไตรมาสนะคะท่าน องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาค่ะ รายการนี้ขอเปิดแบ่งปันนะคะที่400บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน400บาทเท่านั้นนะคะ คราบผิวพระนะคะท่านเห็นชัดๆเลยนะคะ ผิวพระเก่าเดิมมากเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะไม่ควรพลาดเลยค่ะด้านหลังนะคะเป็นปิดตาปลดหนี้นะคะท่านรายการนี้นะคะด้านหลังนะคะเป็นหลังยันนะค่ะ ปิดตาปลดหนี้หลังยันนะนะคะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ แบ่งปันนะคะที่400บาทเท่านั้นของท่านรายการนี้นะคะปิดให้ทันกันค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่16ค่ะ รายการที่16รายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อองค์ลอยนะคะรุ่นแจกกรรมการหลวงพ่อกวยค่ะ วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะ องค์นี้เป็นรูปหล่อองค์ลอยท่านนะคะเนื้อผงนะคะท่านมาพร้อมกล่องเลยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่450 บาทเท่านั้นค่ะท่าน450 บาทนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะคราบกุเราท่านขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะผิวพระเดิมๆค่ะรูปหล่อองค์ลอยท่านนะคะหน้าท่านเต็มชัดนะคะ450 บาทเท่านั้นค่ะท่าน นี่ค่ะด้านหลังนะคะวัดโคสิตารามค่ะ แบ่งปันเลยนะคะท่านใดที่กดติดตามช่องปัญญากันนะคะแบ่งปันให้เป็นราคาพิเศษเลยนะคะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ450 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่17ค่ะ รายการที่17รายการนี้นะคะเป็นพระมเหสวนนะคะท่านพิมพ์2หน้านะคะเนื้อสำริดเงินนะคะ มเหสวนพิมพ์2หน้ามาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะท่าน นี่ค่ะ คราบกุนะคะขึ้นตามซอกองค์พระผิวพระเดิมเลยนะคะเนื้อ สำริดเงินนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะขอแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่18ค่ะ รายการที่18รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะปริสุทธโธนะคะรุ่นสร้างบารมีปี19ค่ะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมนะคะท่านเป็นเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ นี่ค่ะขอแบ่งปันนะคะที่400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ต่อโค้ดนะคะ400 บาทนะคะท่าน ผิวผ้าเก่าเดิมเลยนะคะ รุ่นสร้างบารมีนะคะวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่19ค่ะ รายการที่19รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมนะคะเป็นเนื้อปากกาของท่านมาพร้อมเลี่ยมเก็บผิวเลี่ยมใสๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเส้นคมชัดนะคะ พระพุทธชินราชนะคะท่านท่านใดศรัทธาไม่ควรพลาดค่ะขอแบ่งปันที่400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ พระพุทธชินราชนะคะจังหวัดพิษณุโลกค่ะท่าน400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่20ค่ะ รายการที่20รายการนี้นะคะเป็นวัตถุมงคลเหรียญนะคะของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ องค์นี้นะคะเป็นรุ่นยืน10ชาตินะคะท่าน ต่อโค้ดศิลานะคะ รุ่นยืนรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะ ที่650 บาทเท่านั้นค่ะ650 บาทนะคะท่าน พระพุทธเจ้า10ชาตินะคะรุ่นกฐินนะคะ650 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่21ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญดวงดีนะคะท่านของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะมาพร้อมเลี่ยมเก็บผิวเลยนะคะเลี่ยมใสๆนะคะท่านขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะรุ่นดวงดีนะคะ องค์นี้คุณท่านได้รับไปนะคะบูชาขึ้นคอได้เลยค่ะหน้าเหรียญท่านคมชัดนะคะขอแบ่งปันที่600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ600 บาทนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะไม่ควรพลาดค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่22ค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยนะคะเป็นเหรียญบารมีสิริจันโทปั๊มเงินปั๊มทองนะคะท่านพิธีเสาห้านะคะได้รับมาพร้อมกล่องค่ะ เป็นเหรียญหน้ากากทองนะคะ นี่ค่ะท่าน สวยงามมากเลยนะคะหลวงปู่มหาศิลานะคะอักขระตัวอักษรชัดเจนค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ดวงตานะคะท่านลายเส้นคมนะคะผิวหน้านะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่700 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ700 บาทนะคะท่าน เดี๋ยวเราให้ชมด้านหลังกันนะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันกันในวันนี้นะคะท่านใดได้รับองค์ไหนไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ไม่ควรพลาดเลยนะคะ แบ่งปันนะคะเหรียญนี้นะคะเหรียญสวยมากค่ะท่าน700 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนนะคะให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะหนูเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะท่าน รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะจะส่งครบทุกบ้านค่ะท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันด้วยนะคะเบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปอีกทีนะคะท่านโทรเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ